กล่องสีดำกล่อง นี่มันกล้องอะไรอ่ะ ไอ้เจ้ากล้องนี้ มันอ่านอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่าเนี่ย เอ๊ะหรือว่ากล้องนี้จะอัดอะไรอยู่แล้วฉันก็เอากล้องนี้ไปด้วยเลย โอเค ฉันถือกล้องแล้วนะฉันไปสำรวจที่นี่ต่อแล้วกัน ฮะกล่องสีดำเย้ฉันเจอกล่องสีดำแล้วฉันจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วอ้าว มันจมพื้นไปแล้ว กล่องสีดำล่ะ โอ้อยู่ดีๆก็หายไป เฮ้ยนั่นวิทยุอะไรอ่ะ นั่นก็ลองเปิดดูด้วยกันมาอาจจะบอกอะไรอีก ปัก ยินดีต้อนรับสู่การบันทึกการที่3ตอนนี้ทาง DE กับหัว WT ตอนนี้ได้ร่วมมือกับทีม A Sync ในการเปิดประตูมิติเชื่อมต่อกับอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้วิทยุนี่เราก็วางไว้ตรงจุดหนึ่งซึ่งเรามีการเปิดประตูมิติระหว่างนี้กับเลเวล0แล้ว ส่วนตอนนี้เราก็เริ่มตอนนี้เราก็สำรวจเจ้าเลเวลนั้นได้พอเหมาะแล้วเราค้นพบว่าเจ้าเลเวลนั้นน่ะมันมีพื้น2ชั้นถ้าเราเจาะลงไปข้างล่างเราจะเจอกับห้องมืดๆที่เป็นพื้นสีดำคล้ายๆกับข้างบน เราพบแล้วว่าที่จริงแล้วห้องตัวห้องมันไม่ได้เป็นสีเขียว สาเหตุที่เป็นสีเขียวเพราะว่าไฟของห้องนี้เป็นสีเหลือง ทำให้เรามองเห็นเป็นสีเขียว เราสังเกตดูแล้วทั้งพื้นและเพดานเป็นสีฟ้าส่วนตัวกำแพงก็เป็นสีขาว และตอนนี้เราได้ค้นพบฐานเลเวล The End ซึ่งเชื่อมต่อกับด่านนี้แต่ว่า The End คราวนี้จะเป็นแต่ว่าเราค้นพบได้อีกว่า The End ของ The End มันไม่ใช่ The End ปกติแต่มันเป็น The End อีกเวอร์ชันหนึ่งของเลเวลนี้ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่แน่ชัดว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะผู้ที่ลงไปจะไม่สามารถกลับขึ้นมาได้อีกแล้วได้แค่ส่องดูเราเห็นประตู3บานซึ่งคล้ายกับที่เราเคยสร้างมาก่อน แล้วก็ทีวีอีกหนึ่งเครื่องที่เหมือนมีแสงอะไรอยู่ ส่วนห้องก็คล้ายๆกับ The End ทุกอย่าง เพียงแค่ห้องจะเล็กมาก จบบันทึก ประตูมิติเชื่อมต่อกับเลเวล0อย่างนั้นเหรอ ว่าแต่มันอยู่ไหน อ๋อ นู่นไงอยู่ตรงนู้น แต่ไหนแล้ว ว่าแต่กล่องมันไปไหนกันหมดเนี่ย ทำไมกล่องมันอยู่ดีๆก็หายไป กล่องสีดำมันต้องอยู่สักที่แน่เลยแฮะ เอ๊ะ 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 ทำไมรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างหลัง <gasps> มันมาอีกแล้ว บู บู อุ้ยลืมไปเรามีปืนอยู่นี่หว่า ยิง ยิงรัวๆเลยแล้วกัน โอ้ โอ้ ตายแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ปืนนี้ใช้ได้แฮะ โอ้ เพื่อนดูสิ ห้องเขาวงกตอีกใหญ่มากเลยนะเนี่ย ใช่ เราไปสำรวจกัน เฮ้ย มันเสียงอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้ เสียงมันเหมือนจะดังมาจากทางนี้นะ ไปสำรวจเร็ว มันต้องมีสักที่ที่มีกล่องนี่สิ <gasps> เดี๋ยวนะ นั่นมันกล่องนี่ รีบไปเร็ว เดี๋ยวมันก็หายอีกไป